สวัสดีจ้า วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวไมค์นะครับที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ ก็คือมารีวิวไมค์นะครับ ที่เราจะมาพูดวันนี้เลยนะครับรีวิวไมค์อันนี้นะครับไมค์ก็คือไมค์ติดปกเสื้อนะครับไมค์เว็บแคมนะก็คือไมค์อันนี้นะครับไมค์ติดปกเสื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไปตามนี้เลยนะครับก็คือเสียบกับกล้องนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเป็นเสียงที่อรรถรสในการพูดนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้มาบางคนก็มาถามผมว่าพี่อันนี้มันใช้ยังไงนะครับ ก็คือ อันนี้สั่งซื้อมาจากไหนนะครับ ก็คือ ประมาณนี้เลยเนาะก็คือใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในการเสียบนะครับ ก็คือว่า เช่น เราใช้เกี่ยวกับเรื่องการเสียบใช่ไหมก็จะตามนี้กันเลยเนาะก็คือนี่ครับเห็นไหมตรงนี้ก็คือติดเสื้อแน่นอนนะฮะเราก็ทำการติดกับปกเสื้อนะครับ ก็คือ เราก็สามารถใช้อันนี้ได้ด้วยนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าในการอรรถรสในการพูดก็จะตามนี้เลยนะครับ ได้ยินเสียงในการพูดนะครับ ก็คือมันจะเป็นตามนี้เลยนะฮะแล้วแต่ว่าต่อท่านผู้ชมที่จะพูดตามไหนก็จะตามนี้กันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีสายตรงนี้มาด้วยนะครับ ก็คือ อันนี้ไม่ต้องใช้ไมค์และสายเลยให้มันแบตหมดนะครับก็คือมันก็จะตามนี้เลยนะครับก็คือเสียงชัดดีนะครับ มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1,100เลยนะ1,900 บาทนะครับท่านผู้ชมก็จะตามนี้เลยเว็บแคมเนี่ยเว็บแคมเนี่ยมันอยู่ที่1,900 บาทนะลองไปสั่งซื้อดูได้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ <laughs> ก็จะตามนี้เลยนะครับ ในการพูดเนี่ยจะสดชื่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขายสินค้าให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวผมจะสั่งซื้อมาให้ทุกคนได้ดูกันเลยว่าเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดกันเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนพูดเสียงชัดๆให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับก็มาพูดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับก็มาพูดสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะก็จะมาพูดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ